อุ้ยผีว้ายกลัวผีอ้ายเฮีย <gasps> ซูเปอร์แมน ร้านกูพังไปสัตว์อ๋อมันกดไม่ออกเหรอครับไม่ใช่เป็นที่ตู้ครับเป็นที่มึงไงอยากโทรหา manager เหรอครับอ้าวได้ได้ manager ใช่ไหมเฮียเฮ้ย อุ้ยเด็กไอ้สัตว์อ๋อนอนสบายจริงๆแล้วก็ให้เขานอนได้แหละแต่กูไม่ให้ไง มันเป็นที่อาบน้ำออนเซ็นไหมไอ้เฮียน้องเต้นสวยมากเลยอุตูดไอ้สัตว์ กระป๋องสียังไม่ถึงสงกรานต์ใครอยู่ข้างหลังวะกำลังเพ้นอะไรอยู่เปล่าเอาสวัสดี ไอ้เฮียแล้วมันมันสกปรกไหม มาเล่นเบสบอลอ่าคว้างมาหน่อยคว้างมาหน่อยเดี๋ยวจะจะหวดอ่าคว้างมาคว้างมา คว้าง handsome มากพี่ เฮ้ยอยากรู้จักเลยไอ้เฮียจริงๆแล้วนะครับคนที่หลับเนี่ยเราอย่าไปกวนเขานะครับก็คือปล่อยเขานอนไปแต่ไอ้เฮียนี่ไม่ใช่ ดูก็รวยทำไมซื้อของแค่สามชิ้นไอ้เฮีย